ไปไปไปเก็บขี้ตกก่อนเฮ้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เถียงแพงสุขุสุขคน ป้านุ้ยจักเราสิพาไปเอายัง
สวัสดีพี่น้อง
มางวดนี้เรางามกว่าเก่าเลยพี่น้องเอ้ย เราสิเอายังไห้เด้ย่องเราเนี่ย
สงสัยอันวันนี้สิได้อันสามีไป
<laughs> ล่าสุดป้านุ้ยจะแต่งงานแล้ว
เจ็บหยังวะสัน
ป้าโต
มัดจอกอีก
โอ้ย
ใช้ใช้ชงเนื้อป้ามัดไว้
<laughs> จะมาเป็นตาสั่งแล้วหมัดผมนะว่าไผหมัดให้นะ
มาสามมือแล้วยังบ่แก้
ไผหมัดผมให้นะเฮ้ แล้วส่งมาใส่เด้อ ให้อ่านข่อยตอนฮะ
จะเอามาส่งไว้ฮะ
ป้านุ้ยสิพาไปหาเก็บผักพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง มาเล่นน้ำป้านุ้ยพี่น้องเอ้ย นี่นี่ก็ได้
น้องสาวตัว
ลายบ่ลาย บ่เขาว่าแนวนี้ไง มันมันไงมันสิสมแฮง
อืม
เออเอาตัวมันน้อย
เห็นดอกพอยากได้ดอกแล้วบาทนี่เด้นะดอกก็มี
ถ้ามันถ้ามันโป่งใหญ่ซำนี้มันสิสมแฮง
เจ้าก็เอาดอกมันนะเมื่อให้ย่าใบมันเอาไปให้
เด้อเด้อ
นู่นมีกันแยกกันนี่
<laughs>
ปลาบ้านสวนเขาเจ้าบ่นะ
แม่นครับ
ฮะ อันอะไร โอ้ อันอะไร อ่า ใช้สิตกมันตกมันใช้ได้เลย โอ้ดอก เอาว่าไม่ได้ดอก
ใช้มอง เด้มองดอกขาวๆมัน
ผ้ามาหานเนาะ
ตัวซ้ำนี่แหละชุบเดียวว่ะ
จากนั้นขอยก็บ่เคย
ตัวดอกจูบแล้วไม่เกี่ยวดอกบาน
บ่เคยเนาะ
จะมาเอาลายแท้เนี่ย
บ้านใต้จะมีจักเฮือนจะว่า สี่หาเฮือน
เออ คนละน้อยเพราะเลยที่ฮอด กันเอาลายก็จะอีเบื่อ
ต้นนี้จะ
เก็บผักก่อนพี่น้องเลย
พอพอ ออกมาดิมันสิลงบ่เอาพุ่น
นี่เขาเจ้าต้องชุบอันนี้เราเออนี่
สงสัยเขาก็ว่าชุบแบบดอกขาวๆมัน
เลี้ยวมันบานแหละนะเขาชุบดอกจูมนี่แล้ว
อืมข้อยบ่เคยเฮ้ย
บ่ลงพี่น้อง มานะแม่พี่น้อง บ่ลงพี่น้อง พี่น้องเอ้ยบ่ลง
โอ้ยระวังเลย
บ่ลง
มันบ่ลงดอกไปเอ้ยห้าวตัวตั้มห้าวตัวตั้ม
ถือผ้ามาบักเอาโลดแบบมัน
เนาะ
ซับ <laughs> แบบมันดับเลย
แม่นตัว คือผ้ามาใส่มันเลยได้
เป็นหลายต้นเป็นยังดอก
เดินไผป่าน
เดินไม่ใช่เหรอ
นี่
เออ ตะกี้นะว่าเดินคอยเดี๋ยวนี้บ่แม่
ตอน
โอเค
จังหวะ
นี้ไม่ใช่
โอเค
แนวนั้น
แล้ว
ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
เมื่อก่อนเป็นห้องค่อยแบบนี้
แต่ก่อนเป็นของค่อยตอนนี้บ่ใช่
เก็บผักติ้วมาสุบพี่น้องเอ้ยมันอึดมันอยากหาใบใบใบตอกมากินก่อน มันอึดมันอยากของอยู่ของกิน ใช้หมองตัวไปเก็บขี้ตกนะเฮ้ย บอลไปเก็บขี้ตกนะ
ยาแถวป่า ก็ได้อยาก
อืม
ผ่านเก็บเอาหน่อยๆอะไรก็ไม่ใหญ่นะเก็บอยู่หันแหละ
ว้ายเราคิดละเอียดจะได้
เพื่อที่จะไปต้นไม้
อ่า
ไปไปเบิ่งดอกตัวบานมัน นี่ดอกบานมัน
ถ้าปกติสมมติมันแดงสิวะแดงก็เอาเลย
โอ้ยเขาบ่ว่าดอก
มีอีกไหมเขาบอกว่า
ต้มแล้วมันก็ออกไปเลย
ยันแต่ว่ามันพันน่ะซ้ำ
โอ้ เต็มเละเต็มทงอัน
เต็มท้องอันนี้ได้นะ
ว้าทุก
เก้าพัน
เออ
หาว่าโอ้ยป้าเราสิได้กินอยู่ดอกวะเราขัวอยู่บ่ยักตอนนี้ก็วะ
<laughs> มาแล้วบ่มี
เออ
มันแย่ในต้นเนี้ย ต้นบกมันก็
แถวทงหน้าบ้านอันน้อยน้องพื้นน่ะก็ป้ากำห่ำอยู่เฮ้ย
บอก
พอนอกนี่พูดหนึ่ง
เออพอแล้ว
จุหามาหาควายหางัวหาควาย
เฮ้ยเอาแน่นๆนะเฮ้ย
โอ้ยต้มก็ได้ปั้นบางใหญ่
เอาที่แน่นๆนะเฮ้ย เอา
พูดพูดว่าน่าชินแท้ ไอ้เรื่องมา
เดี๋ยวเขาลืมก็ลืม
หาหอยไว้นะนี่
เมื่อไรของอย่าง นี่เท่านี้
เรื่องสอง
ยังละสาว เอาหนึ่ง
โอ้ยสิกองนะหัน
สั่งบักน้อยๆนั่นเด้มันหมัดผมสองจอก แม่เพิ่นเว้าเนาะหมัดให้
บ่บ่แม่มันทำกับมานี่มาทะเลหนึ่งแล้ว
ว่า
อืม
ยังวะ
โอเค
โมเมนต์เอาไดอยู่ในบ้าน
<laughs>
แนวนั้นบ่อ้าบ่
อืม
เขาอีนั่งอีนี่
จองน้องลูก
ใส่หัว สุกทั้งใบทั้งดอกเลยเนาะผสมกัน
เก็บหลายต้นเอาปะ หลายต้นเก็บต้นเดียวได้ ย่างไปเบิ่งไกลๆเนี่ยปะ
เป็นยังกับบิ๊ก
ป้านุ้ยกับน้องเจนนี่พาเลาะป่าเลยเด้อบ้านนี้ เลาะป่าหาของกิน ของกินกับบ่แม่นอัน <laughs> บ่แม่นสัตว์ได้พี่น้องใบไม้ใบตอกได้ <laughs> พอเพิ่นสิพาเก็บขี้ตกนำบ่จักนี่ น้องไผปะ น้องบาโบบ่
น้อง อืม
เราปล่อยปลาบ่นี่
โอ้
หากมันสิมีอยู่ปลาเก่าเฮาว่าเนาะ
อืม
อืมบ้านอยู่น้องน้ำเลยนะ โอ้
ถ้านี่มันแก่แล้วเนาะ เป็นตาสิได้อยู่บ่พี่น้อง
เอออยู่แถวเฮือนนั่นเด้ในหัวโพนนี่
แถวจากเลย
แถวเฮือนนี่ทางไปอัน
อันนี้ปักเต้าอันนี้พี่น้องเอ้ย
อยากได้บ่ผักตา
ผมมีแนวกินกับ
จะกินกับอี
พอมากินแล้วซื่อๆนะ
เนาะ มาเริ่มใหม่ดีเด้อ ผักเต้าเด้อนี่เด้อผักเต้า
สิโต๊ะกระแทงแล้ว
อันนี้เต้าแดง
อีหยังสิโต๊ะอีหยังมันตก แม่นบ่ มันหลอกปอกแปกนั่นนะ บ่มีดอก
จังไรก็ฮอดยามจักจันห้องกันเย็นเย็นเย็นถูป่าได้เนาะ
ดอกไหลมัน
หนทางบ่ป่านี่นะ
มาสู้เด้อเออ
อืม
ปาดที่โทพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เมื่อ ป้านุ้ยยังพาเลาะหาเก็บผักเก็บมีซะก่อนเพิ่นว่า เมื่อฝากพี่ฝากน้องพี่น้องเอ้ยผักตามธรรมชาติของเฮา บ้านเฮานะครับบ่ออกป่าแล้วบ่ได้กินบ้านป้านุ้ยแค่แน่ ลงแต่เฮือนแล้วแม่นเห็นโลด <laughs> เอ้ยหมดแดงบ่มีวะเนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ย
ปลาน่ะมีอยู่
โดยโดยโดย
นี่แหละ
เดี๋ยวสิรอดได้บาด <laughs>
นี่มันยานมันอยู่นะ
พี่น้องคือมาทีแท้พูนโอ้น้ำก่อหัวหยุ่งมาเลย <laughs> โดยโดยโดย โอ้ เออป้านุ้ยค่าอังยางเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออผมไปออกทางร้านผมก็ได้มันจากปองใหญ่ ว้าเขาจะปลูกมันเนาะเอ้ย คนรวยก็จะปลูกมันเนาะ
รวยปลูกมันมาเบิ่งนะพี่น้อง
เออเขาเจ้าก็ปลูกเนาะ
เอาท่านคูดฉันเนาะ เอาเดี๋ยวว่าแล้วคูดไป
เออ
อืม
เราไปสาพุทธคนน้อยไปจังไรที่โรงงาน
บ่บ่มีแต่ผักติ๋วแดง
เดี๋ยวหลอดหัวออกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยผมรู้แม่แม่นี่ก็ได้ฮักก็หลอดได้ ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ใครว่าเอาแต่มาอยู่ซอยนั้น
ต้อง
มีนกกระเว้าห้องนะทางนี้เนาะ กระเว้ากระเว้ากระเว้าอยู่ ยามเห็ดปวกซุปเจ้าหาแถวได้ใช่ไหม เออ
นี่แค่ปวกนี่จะไปปวก
แถวนี้ได้เออบ้านเนี่ยคันคันเห็นคันเห็นเห็ดปวกแล้วโทรหาน้องเนี่ยเด้อน้องสิลงมาเก็บหึ
บ้าเขาเก็บมาแปลนเบิดนี่นะนี่
อันป้าเนี่ยนะเอ
โอ้ยฮาวายคันเจ้ามาถ่ายเฮาสิเอาตัวเฮาถ่ายให้ละเช้าเบิ่งเด้เฮาเก็บปวก
้ย อ่า
เต็มกระตาเรือกระตาเฮ้ย
ป้าคันเห็นแล้วโทรบอกระบ่าวเด้อคือว่าแล้วยันแต่มือที่สามเอาก่อนแล้วเนาะ
มาแล้วไง
มันไกลกันเพื่อนระบ่าวสิลงมาหอด
คือว่าให้เธอมานั่งเผานอนเผาเนาะ
<laughs>
คันเฮาเห็นเฮาก็
ให้นั่งมานอนเผา
มันอยู่ไกลกันพี่น้องเอ้ยจากบ้านป้านุ้ยขึ้นไปหา บ้านน้าห้อยปังเฮานี่กับสิบ
นี่ป้าตกมา
สิบสองสิบสามลักพุ่นละ เพื่อสิฮอดนี่ก็ได้บ่แม่นของง่ายปานใดเด้
โอ้คราวเดียวสิ่งรถ
อ ซิ่งรถบ่ <laughs> ยามฝนสิซิ่งได้บ่ ยามแล้งนี่ใครอยู่โอ้รถมารถมาออกเด้อป้านุ้ย บู๊โธ่
ให้ปวกเพื่อ
อย่ามาไปก่อรถกระเจ้าเด้อนะ อ่าเถอะไอ้มิวเด้อ ระวังรถ ส่งดินบล็อก โดยพี่น้องเอ้ย เรื่อยพาเลาะป่ามื้อนี้หาเก็บผักหักหน่อไม้เสียแต่บ่มีหน่อไม้ให้หักเนาะ <laughs>
คักๆได้คันหาเห็ดเลย ก็น้ำไม้อันนั้นก็ลายเนาะ
เออ ไม่เพกกะลายได้
ท่านจะกินมันนะคะบ่มีที่กินที่เก็บนะ
อุ้ยห้างมดแดงพี่น้องโอ้ยอยู่กับเมฆ
ใช่ โอ้โทษพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ใช่
สองหางพอดีเอ้ย
ไข่ขนาดนะคะป้าเอ้ย
สองบ่บ่หา
พี่ทางในพี่หางหนึง
พี่
ไข่ขนาดแล้วนะ
โอ้เห็นทางเดียวแล้วแล้วเปิดมาให้ทางนึง
อืม
ที่ได้กินมันอยู่บ่
ทางซ้ายเห็นอีกทางนึงเป็นสองมาสั่นได้ฉันเนาะพี่น้องไหม
ใช้จะมาทองกันเลย
คุณ
พี่อยู่ทางในในนี่เด้นี่
อยู่เจ๋ไป
เห็นบ่คักพี่น้องเอ้ยกล้องเฮาบ่บ่ชัดปานใด
อืม
เอ้ยเนาะหางใหญ่ดิ
อืม
คันได้หมดนี่สองหางถือว่า
พ่อบอก
พอก้อยเลย พอ <laughs> พร้อมก้อยแล้วนะเนี่ย
ก็อีกเนาะ
อืม โดยโดยโดย
กินได้อยู่
เขาแย่ก็แย่ลูก
แย่เยอะบ่ มักนั่นแหละเอาน่ะ
นั่นนั่นที่มาอย่างน้อย
ถ้าแม่น่ะเพิ่นบ่ซุปเด้เพิ่นน่ะเพิ่น คลุกเกลือเพิ่น
เมื่อไรลูกอัน
คำเขาคุยรถ
ลูกอาจเอามาให้บางบางคืนมาหนึ่ง
อ่า
แล้วเอามาส่งมากิน
พอแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
ยังสิเอาอยู่ไสอีกบัดนี้
ไม่ใช่พี่น้องเอ้ยอันนี้อึดแต่เนาะ
อ่ามันส่วนหลายมีแต่ผักติ้วแดงเนาะ นี่ได้ผักติ้วขาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลือกเอาเนี่ยจักหน่อยได้เห็นผักติ้วลายเลย บัดบ่มีนะอิหยังก็เอาเบิด
แดงไปได้ก็เป็น
อ่าแดงมาได้ก็เอา ไก่ป่าสิมีบ่จักเนาะเจนนี่
โอ้ยปีกายแต่เขาบ่ทันรุดปลูกมันนะแตกวุ่นๆไปนะก็บินขึ้นไปไหมพุ่นแหละ ไปกับจะปืนไม่หาเอามันบ่ได้ดอก
เออ
ทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อ
อันไก่ป่านะเออ
ไม่เอามาเลยนะฮะวะ
แม่นแหละบ่จักแนวเอาดอก
กิน ต้นหางยายาย
ฮะไปได้ห้องผม
บุ้ม
บุ๋มบ่
อายุบ้านมันแก่พอบอกพี่น้อง
แกบ่
เด้นี่คือบ่ฮู้แล้วนี่ธรรมดาอยู่นี่ นี่ ฮู้อันนั้นเจนี่อ่ะ ได้การอยู่ได้ซำนี่นะ เออโอ้ยพอไว้อยู่ดอกบาดนี้ จวดจวดเอาตัวนี้ก็พอเลยแหละ
พุ่นกันละ
แม่นมาล่างเอาเอา
เด้หมองเก่านั่นตัวเราไปแล้วบ่ แค่นี้แหละคันไป นี่ให้มันสิให้กินก็หนองละ
อืม บัดทั้งบ้านนั้นเขาเจ้าไปแย่น่ะได้หลายหลายเลย
ทำสิกินบ่
มันป่าใหญ่เลยมันบ่อึดต้นไม้กินบ่จักเนาะยันไปกินหลายหม่องนะเด้
เบิ่งเขาบ่เหียนค่ะ
อ่ะ มันต้นไม้หลายแล้วมันไปกินหลายหม่องแล้วมัน มันบ่รวมกันเด้
อืมมันเลยบ่มี
อ่ะอยู่ทั้งบ้านยังต้นไม้บ่หลายมันมากินบ่อนเดียวแล้วเขาเจ้าไปแย่แล้วเขาเจ้าก็ได้
เออ นี่นะครับติ๊ก กระโดดหน้า
อืม
นางวานนั่นน่ะ
นางว่า
นางวานมันหลายน่ะ
เนี่ยนี่ บลายใช้เต็มต้น
พอแล้วพอแล้วบ่ไหวแล้วทำนี้ก็ได้นักรถแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเนาะกลับไปกลับมาฮอดบ้านปะนุ่ยอีกเลยเด้นี่ ย่างมาฮอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
ย่างไปเบิ่งขี้ต้มนี่
ฮะเสียงสิพาไปเก็บขี้โต๊ะอีกอยู่ เอาไปเบิ่งซะ เขาได้บ่เขาเจ้าล็อกสิเขาได้ติ
เบิ่งแน่ร้อย
เขาเจ้าล็อก
เอา
<laughs> นี่รอดเขานั่นนี่นะขางมันนี่
เพิ่นเกี่ยวไว้ซื่อ
ไปไปเบิ่งซะว่าสิลาคลิปแล้วเสียงสิพาไปเบิ่งขี้โต๊ะพี่น้องเอ้ย หลานสาวอยากอยากเข้าหัวบ่ว่า ดึงขะแยนขะแยนแล้วก็บ่ใคร เจ้าล็อก ให้โซ่ข้องไว้ เดี๋ยวมาเอาเฮ็ดไข่กันนั่นนี่แล้วก็เจนี่นี่
เออ
ลงมาตอนนะ
แล้วแล้วค่ะ
เขาจะเก็บแล้วไร อืม
เก็บแรก
เก็บแล้ว
อืม โอ้ มีไงเลยว่าโอ้ยลงน้ำเด้ละว่าผัดถึกจังหันจังเพนซะ
มันไปเลาะมันก็ได้
ก็เลยบ่ได้ลงมาน้ำมือหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยจากสิสิลงมาส่งเถอะแม่ อ่าที่เถอะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปสู้ขู่สู่คนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี